ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับ ในเรื่องของราคาก็ถือว่าลดลงมาให้เยอะ ส่วนในเรื่องของสเปคก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตัวเครื่องมีความสวยงาม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับ iPhone 12 สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมาเปรียบเทียบให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone 12 นะครับนำราคาล่าสุดมาอัปเดตให้กับท่านที่สนใจ อยากจะซื้อ iPhone 12 ได้เช็คราคากันนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับ ในเรื่องของราคาก็ถือว่าลดลงมาให้เยอะ ส่วนในเรื่องของสเปคก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตัวเครื่องมีความสวยงาม มีขนาดเท่ากันนะครับกับ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบสี่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับ iPhone 12 เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สองพันสองร้อยสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ ห้า สีนะครับความจุมี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก อยากจะซื้อเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับถ้าร้านแรกสินค้าหมด สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า บาทนะครับราคานี้เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้ความจุเยอะนะครับสำหรับ iPhone 12 จัดจำหน่ายโดยทาง Banana ไอ ที จากราคาปกติ สองหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันหกร้อย นะครับ ราคานี้เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สาม สีนะครับ สีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหน อยากจะซื้อเป็นความจุเท่าไหร่นะครับ กดเข้าไปดูกันก่อน ไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ มาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ก็ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี ในส่วนของสีมีให้เลือก สาม สีเท่านั้นนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดง ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ มีขายเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เท่านั้น ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ก็อาจจะมีร้านให้ได้เลือกซื้อกันน้อยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า iPhone 12 ไม่มีการผลิตแล้วนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นนี้จริงๆ อยากจะซื้อมาใช้งาน อยากจะซื้อไว้เก็บสะสมนะครับ ก็ต้องรีบสั่งซื้อกันหน่อยสำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ส่วนเครื่องไทยนั้นก็ยังพอมีหาซื้อกันได้บ้าง ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับโปรโมชั่นล่าสุดจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ก็นำมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 12 มีขายเฉพาะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เท่านั้น ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ส่วนรายละเอียดของโปรทั่วไปนะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย แปดพันสี่ร้อย บาท หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการซื้อ iPhone 12 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจากทางด้านค่าย dtac นะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 มีขาย สาม ความจุนะครับ ราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ซื้อได้ราคา สองหมื่ มื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ต่อเดือนนะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด เก้าร้อย นาที โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฉพาะ สามสิบ นาทีแรก โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร เจ็ดร้อย นาที สุดท้ายเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ แปดสิบ กิก ส่วนค่าโทร สามร้อย นาที นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของค่าย ais สำหรับ iPhone 12 ตอนนี้มีเหลือ สาม สีนะครับสีดำสีเขียวแล้วก็สีม่วง ราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกประมาณ สาม แบบนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพัน นะครับส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกัน มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย ais นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาโปรโมชั่นทั้งหมดของ iPhone 12 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตดูมาถึงตรงนี้ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ไม่ว่าจะเป็นของ True นะครับของ dtac แล้วก็ของ ais ราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับชอบของค่ายไหนสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะดูข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ iPhone นะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ